มีคนเดินมา เลือดอาบ มันคือคนที่โดนฟันหัวมาแล้วหนังศีรษะมันแยกออกมาเป็นสองอันแล้วเลือดอาบๆอ่ะ
หมอเคยเจอแบบว่าเคสที่แบบโหดๆไหมคุณหมอ
เจอบ่อย คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยก็ต้องขอขอบคุณคนไข้คนนั้นด้วยว่ามันอาจจะทำให้สุดท้ายหมอมาเป็นหมอผ่าตัดได้ดี คือตอนนั้นเราเป็นนักศึกษาแพทย์เองน่าจะประมาณปีสี่ปีห้า เขาก็ไม่ค่อยทำอะไรมากหรอกส่วนใหญ่ก็คือเขาก็แค่ให้แบบว่าเย็บแผลนิดๆหน่อยๆให้ทำแผลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นหมออยู่ห้องฉุกเฉินแล้วก็แบบเป็นเด็กปีสี่ทั่วไปปีห้าทั่วไปดูพี่ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นนะคนไข้มันเยอะมาก แล้วก็แบบ เหมือนกับแบบ มันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็คือให้เราทำไปเลย ก็หมออยู่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมมันก็จะใกล้กับตลาดไทย ตลาดไทยก็จะมีแบบว่าคนต่างชาติเยอะก็เป็นพม่าบ้างกัมพูชาบ้างส่วนใหญ่ อยู่ดีๆคืนหนึ่งก็ มีคนเดินมา เลือดอาบ น้องเคยเห็นแตงโมถูกสับไหม
โอ
เออที่มันแบะออกมา
้
น้องเคยเห็นภาพนั้นไหมน้องลองนึกสภาพดูว่ามันคือคนที่โดนฟันหัวมาแล้วหนังศีรษะมันแยกออกมาเป็นสองอันแล้วเลือดอาบๆอ่ะแต่มันไม่เป็นอะไรเลยนะคือเขาไม่ได้ตายแล้วเขาก็ไม่ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรเลยคือเขาก็เจ็บเป็นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้สลบมาเขาเดินมาได้เขานั่งรถเข็นมาได้แต่หัวเขาแบะอย่างเงี้ยเลือดอาบๆอ่ะเพราะมันไม่เข้ากะโหลกเออแล้วเขาก็ให้หมอเย็บ ตอนนั้นหมออยู่ปีสี่ปีห้าเองแล้วก็เย็บ คือประวัติก็คือเขานอนอยู่หลังรถกระบะ ธรรมดาแล้วก็แบบเหมือนวัยรุ่นเสพยาแล้วก็แบบเหมือนพูดไม่เข้าหูอะแล้วก็ฟันปึ๊บ
โห
อยู่ดีก็คือไม่รู้จักกันแล้วก็ฟันปึ๊บ แล้วก็มาสภาพนั้น ก็เลยได้ฝึกเย็บแผลเลยตั้งแต่ตอนนั้นใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งสนุกดี
อ๋อโหดจริง